เหตุการณ์สุดหลอนเมื่อพิธีกรล่าท้าผีหายตัวไปอย่างลึกลับ คือมันมีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าไลลี่ เธอเนี่ยได้เข้าไปถ่ายทำยังสถานที่สุดเฮี้ยนแห่งหนึ่งในเมืองร้างที่มีชื่อว่าเชลบี้โอ๊กซึ่งความน่ากลัวของเมืองร้างเชลบี้โอ๊กก็คือ มันมีเหตุการณ์ที่ผู้คนหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่สามารถหาสาเหตุได้ ไลลี่เธอก็เลยสนใจอยากจะไปถ่ายรายการผีที่นี่ แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่เธอและทีมงานเดินทางเข้าไป ก็ไม่มีใครพบเห็นไลลี่อีกเลยครับ ส่วนเหล่าทีมงานคนอื่นก็ถูกพบเป็นศพอย่างน่าสะพรึง โดยความน่าสนใจก็คือหลังจากเวลาผ่านไปนานกว่า สิบสอง ปี จู่ๆก็มีบุคคลปริศนาเอาเทปบันทึกเหตุการณ์ล่าท้าผีของไลลี่ในเมืองเชลบี้โอ๊กมาให้พี่สาวของเธอ ซึ่งเมื่อตัวพี่สาวเปิดดูเทปดังกล่าว เธอก็ได้เจอกับเหตุการณ์ชวนหลอนในเทปเต็มไปหมด ทั้งบุคคลปริศนาที่โผล่เข้ามาในกล้อง ภาพชวนหลอนของชายที่โบกมือให้ หรือเหตุการณ์ที่ตากล้องถูกบางสิ่งพุ่งเข้าจู่โจมขณะกำลังถ่ายทำนั่นจึงทำให้ตัวพี่สาวต้องออกตามหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือเชลบี้โอ๊กหนังระทึกขวัญ found footage ที่เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งออกตามหาน้องสาวที่หายตัวไปในเชลบี้โอ๊กโดยเธอเชื่อว่าการหายตัวไปของน้องสาวเป็นฝีมือของปีศาจ โดยนักวิจารณ์ระบุว่าหนังเรื่องนี้มีความน่ากลัวตั้งแต่ช่วง สิบ นาทีแรก ฉะนั้นห้ามพลาดครับ สามสิบ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์